สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิชจิตพรจิรพักษ์นายกสมาคมค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการนายก APLITA คุยกับประชาชนในสกู๊ปพิเศษ แล้วก็ สำคัญที่สุดของวันนี้นะคะ นายกขออนุญาตยินดีต้อนรับเพื่อนรักของนายกนะคะ ท่านบินตรงมาจากเดนมาร์กคุณฟ้าขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกข้างกายนายกนะคะ เพื่อนนายกเหมือนกันค่ะคุณพัฒน์คะท่านเป็นผู้ประสานงานของทางสมาคม
สวัสดีค่ะ
APLITA และก็เป็นผู้แทนของแบรนด์ต่างๆ ที่จะมาพบกับประชาชนทั้งในและต่างประเทศนะคะ ก่อนอื่นเราจะให้เพื่อนของเราทั้งสองฝ่ายนะคะ แนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศ ให้รู้จักเรามากขึ้นค่ะ เชิญค่ะคุณฟ้าคะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพ็ญพิมุกพุทธชาตินะคะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์แองเจล่าค่ะ ทางแบรนด์เราก็มีสินค้าคือเป็นสบู่สเต็มเซลล์แล้วก็มีสเปรย์ บำรุงผมนะคะแล้วก็จะมีเป็นผลไม้ freeze dry ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดค่ะ ก็
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าถึงรายละเอียด detail ของสบู่ที่มาของสบู่พิเศษ นายกต้องบอกก่อนนะคะ การมาของคุณฟ้าท่านอุตส่าห์บินตรงมาจากเดนมาร์กตั้งแต่วันงานที่ MOU กับทางธนาคาร UOB จำกัดมหาชน แล้วก็แบรนด์ของเราก็ได้รับการตอบรับจากนานาประเทศ เป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าสบู่ของเราแบรนด์แรกนะคะ แบรนด์แรกของสบู่ของทางคุณฟ้าเนี่ยจะเป็น Angela Rose นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นสบู่ที่ มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์และก็ทองคำ
ค่ะ ค่ะ
มีความพิเศษที่สุด ซึ่งนายกเองต้องขออนุญาตก่อนนะคะ จริงๆไม่อยากแกะเลยนะคะ เพราะว่าแกะปุ๊บก็จะมีกลิ่นของดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะหอมมากค่ะหอมมากค่ะค่ะ
อ่อนๆออกมานะคะคุณฟ้าขา ขออนุญาตนะคะนายกอยากจะขออนุญาตแกะนิดนึงให้ประชาชนได้เห็นว่า
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
สิ่งที่
หอมมากค่ะ
กล้าใช้แค่ก้อนเดียว เพราะว่า
ค่ะ
คือมันน่าเก็บมากคุณฟ้าขามันเป็นสบู่ที่น่าเก็บมาก
ขอบคุณมากมากค่ะ
แล้วก็ความซอฟต์แล้วก็ความหอมอ่อนๆเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ขอโทษค่ะคุณฟ้าแกะด้านข้างนายกพี่เขาสอนนายกแล้วล่ะนายกก็ขี้ลืม
เออ
แกะด้านข้างให้นายกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโดยดีไซน์นะคะท่านดีไซน์ออกมาเป็นค่อนข้างที่จะ
นี่ค่ะ
เป็นสีแชมเปญนะคะ เป็นสีกุหลาบ rose ใช่
Rose Rose Gold.
ค่ะ
เป็น rose gold แต่ทีนี้ด้วยความที่มีความพิเศษ นายกเห็นนะคะ คือพอไปวางในห้องน้ำเราก็ไม่อยากใช้ เพราะอะไรหนึ่งนอกจากความหอมอ่อนๆ แล้วก็โดยเฉพาะสบู่ที่มีส่วนผสมของสเต็มเซลล์ เราก็ส่วนผสมที่ทองคำอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้คุณฟ้าได้อธิบายให้ประชาชนเข้าใจทั้งในและต่างประเทศหน่อยค่ะว่า สบู่สเต็มเซลล์ที่มีส่วนผสมของทองคำเนี่ย มันพิเศษอย่างไรกับผิวหน้าของเรา คุณฟ้าคะอธิบายให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศเข้าใจถึง สบู่สเต็มเซลล์ทองคำด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็ สบู่สเต็มเซลล์กุหลาบทองคำตัวนี้นะคะก็คือเราสกัดออกมาจากสารสกัดจากกุหลาบป่า แล้วก็จะมีตัวสารสกัดของ คอลลาเจนซึ่งเป็นส่วนผสมหลักใส่เข้าไปแล้วก็จะมีส่วนผสมหลักก็คือเป็นเมือกหอยทาก แล้วก็ตัววิตามิน B3 นะคะ
เยี่ยม
ค่ะก็คือทุกๆตัวนี่คือจะเราจะคัดสรรคือแต่สิน เกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ตัวหลักก็คือจะเป็นทองคำซึ่งจะเป็นทองคำแท้ที่เราได้ใส่เข้าไปก็คือเวลาเราฟอกผิวเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าทองคำนี่คือถูอยู่บนหน้าเราก็คือจะมีความรู้สึกที่พิเศษมากๆเลยค่ะ
มัน soft
ใช่ค่ะ
soft จริงๆค่ะคุณฟ้าคะ
ค่ะต้องลองค่ะคือไม่รู้จะอธิบายยังไง
ต้องลอง test นะคะ ประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดสดของสมาคมอยู่ในขณะนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนานาประเทศโดยเฉพาะตลาดตะวันออกกลางทำไมนายกพูดถึงตลาดตะวันออกกลางบ่อยค่ะ
ค่ะ
คุณฟ้าขานซึ่งนายกเองก็ได้รับการประสานจากสถานทูตทุกอย่างมาแล้วว่าทางตัวแทนนะคะของสถานทูตท่านจะบินมาถึงประเทศไทย
ค่ะ
ในระหว่างวันที่ 19 20 21 3 วัน
ค่ะ
ซึ่ง สินค้าทั้งหมดที่ผู้ประกอบการได้ออกร้านดีกว่านะคะ
ค่ะ
ได้ออกร้านในวัน MOU ร่วมกับ ธนาคาร UOB จำกัดมหาชน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะผู้ประกอบการแต่ละรายแต่ละเจ้าทยอยนำสินค้ามาขึ้นทะเบียนกับสมาคมพร้อมกับมอบตัวอย่างสินค้าบางส่วนนะคะเพื่อที่จะให้นายกได้โหลดขึ้นเครื่องไปยังเมืองตลาดตะวันออกกลางนะคะอาบูดาบีเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเป้าหมายทำไมนายกถึงจะต้องเอาตัวอย่างสินค้าฟรีเนี่ยโหลดขึ้นเครื่องไปก่อนล่วงหน้าด้วยเหตุผลว่าการ
ค่ะ
test สินค้านายกอยากให้คณะผู้ประกอบการค้าส่งยังนานาประเทศได้ลองสินค้าก่อนว่าสิ่งที่เรานำเสนอให้ท่านเข้าใจเนี่ย ท่านชอบจริงหรือไม่ ท่านชอบไหมถ้าท่านชอบการมาพบนายกสมาคมที่ประเทศไทยท่านก็จะมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้ามาตรวจสอบโรงงานของเรา
ค่ะ
ในแต่ละเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่สินค้าแต่ละประเภทที่เขามีเป้าหมายอยากจะเอาลงซูเปอร์มาร์เก็ตที่นู่น
ค่ะ
เกรด A บวก B บวก C บวก D บวกเขาก็จะมีระดับเกรดของเขาที่จะต้องลงค่ะคุณฟ้าขาเพราะฉะนั้น
อืมค่ะค่ะ
4 เมือง ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียที่ได้รับการตอบรับมาตั้งแต่เช้านะคะ
อืม เยี่ยมมากค่ะ
ซาอุดิอาระเบียที่จะมาดักเจอนายกสมาคมในเดือนตุลาคมแต่สินค้าคณะตัวแทนของท่านทูตจะมาถึง 29 20 21 3 วันนะคะนายกจำเป็นจะต้องลำเลียงตัวอย่างขึ้นเครื่องออกไปก่อนทยอยไปก่อนค่ะถ้าเกินท่านประธานย้ำด้วยซ้ำไปค่ะว่านายกเกินก็ไม่เป็นไรเกินก็จ่ายตังค์ให้ท่านไป ให้ผู้ประกอบการเขาได้มีโอกาสได้ present สินค้าตัวเองออกสู่ตลาดโลกความหมายเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อันนี้คือคำพูดของท่านประธานนะคะท่านบอกแล้วว่านายกเกินก็ไม่เป็นไรเกินก็
ค่ะ
จ่ายตังค์ให้ผู้ประกอบการให้เขาได้มีโอกาสได้ present สินค้าเพราะตัวนายกเนี่ยไป
เยี่ยมมากค่ะ
present เองอยู่แล้วค่ะคุณฟ้าค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นสบู่ของคุณฟ้านะคะใครคิดอยากจะใช้แบบสเต็มเซลล์นะคะ
ฟื้นฟูและก็บำรุงค่ะ
ฟื้นฟู ทำให้ ผิวหน้าเนี่ย
อ่อนเยาว์ค่ะ
กระจ่างใสและปรับความอ่อนเยาว์ลง
ค่ะ
บอกได้เลยนะคะแค่กลิ่นหอมของกุหลาบป่าเนี่ยของต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นายกก็มีความรู้สึกว่า หลับฝันดีอะคุณฟ้าคะ
ค่ะหอมจริงๆค่ะหอม
นี่คือ ความพิเศษนะคะนายกไม่ต้องใช้น้ำหอมนะบอกไว้ก่อนนะในห้องส่งนี่ไม่ต้องใช้น้ำหอมนี่มันหอมจริงๆต้องให้ผู้ประกอบการนะคะทั้งทางบ้านนะคะที่สนใจสบู่สเต็มเซลล์ตัวนี้เป็น Angela Rose นะคะคุณฟ้าขา
ค่ะ
Angela Rose นะคะตัวนี้เป็น Glow Soap ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยคือท่านสลัก
เอ่อ ทองคำแท้ค่ะ
ทองคำขาวเป็น Angela ใช่ไหมคะสลักชื่อเป็น
ค่ะ
Angela ใช่ไหมคะนายกสายตาสั้นนิดนึง
ใช่ค่ะ แองเจล่าแล้วก็ 24K ค่ะ
Angela 24K นะคะท่านสลักไว้นี่ของแท้ของท่านต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีสลัก Angela 24K
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ของปลอมแน่นอนค่ะอันนี้คือ
ค่ะ
กราบเรียนก่อนว่าผู้บริหารของทางบริษัทท่านได้ย้ำกับนายกนะคะแล้วก็ สิ่งที่นายกประทับใจของท่านนะคะ ก็คือ ด้วยความที่ ท่านบอกแล้วว่า ทุกบาททุกสตางค์ส่วนหนึ่งท่านจะได้แบ่งเรื่องของรายได้ไว้ทำบุญเพื่อที่จะร่วมกับทาง
สาธุค่ะอนุโมอนุโมทนา
สมาคม APLITA ของเราส่วนหนึ่งก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยและนายกก็หวังว่าเส้นทางของพวกเราที่ขับเคลื่อนด้วยกันเดินไปด้วยกันจะทำให้ประสบความสำเร็จกับ
ค่ะ
Angela Rose Glow Soap นะคะอันนี้คือสิ่งที่นายกภูมิใจนะคะกับอีกแบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่าอุ้ยไม่อยากแกะอ่ะมา เอาตรงๆนะคะผู้บริหารที่ ได้ soap ที่เป็น ตัวนี้ไปเนี่ยสเต็มเซลล์ไปเนี่ย บอกได้เลยว่าท่านจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กล้าใช้มีความรู้สึกแค่กลิ่นนี้ก็ลืมไม่ลงนะท่านคะ
ถูกต้องค่ะ
นี่คือสิ่งที่ฝากประชาชนไว้ทั้งในและต่างประเทศนะคะเจอกันตลาดแรกคือตะวันออกกลางนะคะนายกบอกก่อนนะคะอาบูดาบีเจอกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
นายกได้ทำการตลาดไปล่วงหน้าบางส่วนแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้อีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณฟ้าขาขออนุญาตนิดนึง
ค่ะอันนี้เป็นสเปรย์ค่ะสเปรย์
ซึ่ง
ฉีดผมบำรุงผม
จริงๆตัวเนี้ย
ให้นุ่มหอมแล้วก็
นายก test แล้วนะคะ
ค่ะ
นายกก็มีความรู้สึกว่า โอ้โหแบบ ขอโทษนะคะมันจะไม่เหมือนเจลนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนเจลไม่เหมือนอะไรเลยกลิ่นมันจะนุ
เป็นเซรั่มค่ะเป็นเซรั่ม
เป็นส่เปรย์
มๆ
สเปรย์
soft ๆนายกบอกไม่ถูก
ไม่ ผมไม่มันนะคะ
ผมจะไม่มันใช่
ไม่มันค่ะ
มันจะหอมนุ่ม
ค่ะ
soft ๆแล้วก็รู้สึกไม่ใช่สเปรย์อันนี้คุณฟ้าขาขออนุญาตนายกฉีดให้ดูเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา happy
กลิ่นหอมมากค่ะ
ค่ะ
เรา happy เพราะมัน soft จริงๆแล้วเวลามีความรู้สึกว่านายกเองก็ด้วยความที่ผู้ประกอบการเข้ามาวันหนึ่งเยอะมากนายกก็ใช้วิธีแบบไม่ได้มีเวลาเข้าร้านทำผมนะคะคุณฟ้าขา
ค่ะ
ค่ะ
ความสวยไม่ต้องพูดถึงความสวยนายกละเลงเองแต่ทรงผมเนี่ยไอตัวนี้นะคะพกแค่อันเดียวเนี่ยเอาอยู่นะคะคุณฟ้า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องเปิดหน้าให้ประชาชนได้เห็นโง่เฮงหน้าเรา ได้เห็นสายตาเห็นคิ้วเห็นดวงตาเห็นหน้าผากเห็นรอยยิ้มเห็นริมฝีปากเห็นทุกอย่างที่มีความรู้สึกว่าเรา make up ออกมาเพื่อให้ดูว่าเนี่ยคือการนำเสนอออกสู่สาธารณชน
ค่ะ
สำหรับแบรนด์ตัวนี้แล้วบอกได้เลยท่านยังฝากมาเพิ่มเติมว่า ตะวันออกกลางเนี่ยใช้พรมเยอะมาก แล้วพรมเนี่ยถ้าอาบท่านบอกว่าแค่ใช้ตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ สเปรย์
ฉีดสเปรย์ใส่พรมเนี่ย
เพราะว่า เส้นใยของพรมเนี่ยค่ะจะมีความคล้ายคลึงกับเส้นผม
ค่ะ เส้นผมค่ะ
ก็คือจะใช้ ในพรมได้ด้วยเช่นกันแล้วก็กลิ่นก็จะหอมด้วย
เนี่ยเป็นการเก็บความลับพิเศษเลยนะคะที่สำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพรมมันอับถูกไหมคะท่าน
ค่ะ
ฉีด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 อันนี้คือ ผู้อำนวยการที่ดูไบนะคะติดตามการถ่ายทอดสดคุณนีนะคะติดตามการถ่ายทอดสดกับนายกสมาคมคุณนีจะรู้เลยว่าที่คอนโดส่วนตัวคุณนีเนี่ยจะมีพรมเยอะมากเพราะว่า
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
เลี้ยงเจ้าแคทค่ะ
อ
แมวไม่ต่ำกว่า 5ตัวแล้วน่ารักหมดเลย
ื ม ค่ะ อืม
แล้วแมวทุกตัวก็นอนพรมค่ะ
อื
คุณฟ้าขานอนพรม
ม ค่ะ
และส่วนตัวนายกนะคะไม่ค่อยชอบสัตว์แต่ด้วยความที่เห็นหน้ามันมูทู่น่ะ
บางทีน้องแอบปิปินิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเป็นอาจจะมีฉี่มีอะไรก็ตัวนี้ได้
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะคุณนี
ค่ะ
เลยค่ะ
คะ
ช่วยได้เลยค่ะ
คุณนีจะสามารถฉีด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 ไปตามสิ่งที่ต้องการได้ แต่คุณแมวมันก็น่ารักอะเนาะแต่ว่าด้วยธรรมชาตินายกเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยไม่ได้เลี้ยงสัตว์
ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ค่ะ
เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์มันก็เลยกลายเป็นว่าเราแค่เห็นชั่วคราวได้คือ่
ใช
ค่ะ
น่ารักก็รูปหน่อยน่ารักอย่างเงี้ยค่ะแต่จะให้อุ้มให้อะไร
ค่ะ ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะเรื่อง
ไม่เป็น
แล้วก็พกสะดวกด้วยค่ะท่านนายก
ผมค่ะ ใช่ค่ะ
ถูก
ติดกระเป๋าได้เลย
ใช่
กลิ่น soft มากอันนี้คือบอกก่อนนะคะว่าเป็น
ค่ะ
ตาม
แบรนด์ Angela ที่ นายกให้ทายนะคะคิดว่าท่านน่าจะมี Product Line เนี่ยมากกว่านี้คุณฟ้าคะ
ใช่ค่ะ ยังมีค่ะ
แต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้คือ
มีแบรนด์สินค้า 2 แบรนด์ออกสู่ตลาดในเครือของ
ค่ะ
Angela
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบรนด์ต่อไปนี่นะคะเอาเป็นว่าประชาชนได้ยินแล้วนะคะตลาดจีนตลาดไต้หวันนี่จองก่อนเลยแต่นายกขออุบไว้ก่อนนะคะว่าเป็นอะไรว่าผู้บริหารท่านสั่งไว้ว่านายกครับผมขออุบนิดนึงเนื่องจากว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ทีเดียวเวลาแองเจล่าเปิดตัวจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามถือว่าเป็นคุณภาพดีมาก
ค่ะ
ดีมากถึงดีที่สุดเพราะนายกสัมผัสกับแบรนด์ของท่านแต่ละแบรนด์แล้วเรารู้สึกว่าท่านเอาหัวใจใส่ลงไปในแบรนด์นั้นจริงๆใช่หรือไม่คะคุณฟ้าคะ
ขอบคุณ ถูกต้องเลยค่ะคือ
ท่านใช้หัวใจและจิตวิญญาณจริงๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านไม่คิดจะทุ่มเทท่านจะเอาเวลางานยุ่งๆที่เดนมาร์ก
ค่ะ
บินมาเพื่อที่จะมาโปรโมทร่วมกันในพวกเราที่จะต้องส่งเสริมกันและในอนาคตนะคะนายกต้องบอกก่อนนะคะว่านายกตั้งใจนะคะว่าจะ ส่งหนังสือผ่านเอกอัครราชทูตของเดนมาร์กเพื่อที่จะขอออกร้านในเมืองเดนมาร์กซึ่งลูกสาวคุณฟ้าเองท่านก็
ยินดีเลยค่ะ
ทำงานอยู่ใน
สถานทูต
ถือว่าสถานทูตเอกอัครราชทูตของเดนมาร์กโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของพวกเราก็อาจจะง่ายขึ้นนะคะคุณฟ้าคะ
ค่ะค่ะ
ไม่ยากแต่นายกไม่ฝันว่าจะต้องไปเยอะนะคะสำหรับผู้ประกอบการเอาแบบ เด่นๆเอาแบบสินค้าเอกสาร
เยี่ยมค่ะ
พรีเมียมแล้วเกรดดีเยี่ยมไปถึงตลาดยุโรปเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปสัก15วันน่ะคุณฟ้าคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกร้านสัก15วันปีหนึ่งสถานทูตจัดงานกี่ครั้งคะต่อปีส่วนใหญ่
ก็เยอะอยู่นะคะเกี่ยวกับงานไทย
ตลอดนะ
ค่ะก็เยอะอยู่ค่ะ
ตลอดนายกอย่างอาบูดาบีเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย4 ครั้ง
ค่ะ
ไตรมาสละเฉลี่ยละครั้งนะคะปีหนึ่งนะ4 ครั้งแต่ทีนี้นายกไม่กล้าจองทั้งหมดนายกจะ
อืม
ลองจองไปที่ไฟล์แรกเท่านั้นเองว่าไปแล้วเนี่ยตลาดสินค้าไทยของเราเนี่ยนานาประเทศให้การตอบรับแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เราวัดกันที่ผลงานที่หน้างานกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่แหละคือความ
ค่ะ
special พิเศษของแองเจล่ารอดู Product ต่อไปนะคะว่าท่านออกอะไรที่เป็นรูปแบบ
ค่ะ
พิเศษของ Product มาให้ประชาชนได้ลุ้นบ้างแล้วก็บอกได้เลยนะคะว่ามีบางประเทศที่ให้ความสนใจกับ soap นะคะตัวสบู่ให้ความสนใจกับตัวที่ดับกลิ่นอับของพรมหรือแม้กระทั่งจัดทรงผมของเราคนให้ความสนใจพอสมควรค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากสนใจนะคะสมาคมยินดีที่จะเป็นแกนกลางและราคาต้นทุนถูกที่สุดคือสมาคมAPLITAของเรานะคะสามารถติดต่อตรงมาได้เลยนะคะเรายินดีต้อนรับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ที่สมาคมจะเป็นอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะคะท่านสามารถพิมพ์คำว่า APLITA ท่านก็จะสามารถติดต่อกับ APLITA ได้ตลอดเวลานะคะจะทาง YouTube เพจ Facebook Instagram ทุกช่องทางที่ทางสมาคมได้ถ่ายทอดสดออกไปค่ะวันนี้นะคะสำหรับ Angela รอต้อนรับแบรนด์อื่นๆเข้าสู่ในตลาดโลกอีกครั้งหนึ่งไม่นานค่ะผู้บริหารบอกว่า สำคัญที่สุดตัวนี้ใช่ไหมคะท่านคะเขาเรียกว่าดับกลิ่นขนสัตว์ก็ได้สัตว์ไม่แพ้โอ้เยี่ยมมาก
ค่ะ
สัตว์ไม่แพ้กลุ่มขนแกะนะท่านนะ
ใช่ค่ะ
ขนแกะที่อยู่ต่างประเทศเยอะๆเลี้ยงขนแกะกลุ่มเลี้ยงขนแกะรักสัตว์เยอะๆขนหมาขนแมว
อืม ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้หมดค่ะ
ได้หมดนะคะ
ค่ะ
พรมโซฟาได้หมดเลยนะคะ
นี่คือ พรมโซฟาได้หมดเลย ถือว่าใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากแล้วกลิ่นมัน
ใช่ค่ะ
soft มากค่ะคุณฟ้าค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
ตัวเรายังมีความรู้สึกว่า
ใช่เรา
เรียก
ฉีด
ชอบ
ได้ว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ฉีดน้ำหอมนะคะใช้ขวดนี้ฉีดแทนน้ำหอมแล้วออกจากบ้านได้เลย
แล้วมันไม่ตีกัน ค่ะ ได้เลยแทนกลิ่นได้เลยเพราะ
ค่ะ
ใช่
มัน soft มากเราก็รู้สึกว่าวันนี้นายกก็ไม่ได้ฉีดน้ำหอมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเหมือนฉีดน้ำหอมเพราะอะไรเพราะว่าฉีดตัวเนี้ยกับทรงผมเอาอยู่ค่ะอันนี้คือเรียนก่อนฝากก่อนนะคะสำหรับผู้บริหารของแองเจล่าค่ะวันนี้ขอบคุณคุณฟ้ามากนะคะที่ท่านได้กรุณาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะยินดีค่ะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเรามีแบรนด์อื่นๆนะคะมานำเสนอให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เรียนรู้ในเรื่องของสินค้าที่ขึ้นทะเบียนกับสมาคมของเรา
ค่ะ
เป็นรุ่นต่อไปและแน่นอนค่ะผู้ประสานงานของสมาคมพิพัฒน์ขาแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศวันนี้นายกรู้ว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
กาแฟที่ผลิตจากมังคุดนะคะ
ค่ะ
โรงงานอยู่ที่มาเลเซียหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อยู่ที่มาเลเซีย อยากให้พี่พัฒน์อธิบายก่อนที่เราจะชิมกาแฟจากมังคุดนะคะ
ได้ค่ะ
อธิบายให้นายกฟังก่อนค่ะว่า กาแฟจากมังคุดเนี่ย มันดียังไงโรงงานที่ผลิตอยู่ที่มาเลเซียแล้วก็ตีตลาดไปแล้วที่
สิงคโปร์มาเลเซีย
สิงคโปร์ มาเลเซียฮ่องกงนี่เอาไม่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะฮ่องกงอินโด
เป็นกาแฟผลไม้ที่ตลาดนานาประเทศให้การตอบรับประเทศไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนะคะยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายแต่ว่านายกต้องขออนุญาตนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงไม่รู้แต่ อยากให้ประชาชนได้เห็นโฉมก่อนว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะสวยงามแบบนี้ สำหรับกาแฟนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราอธิบายนิดนึงค่ะว่าส่วนผสมของกาแฟมังคุดมีอะไรบ้าง
ค่ะ
เชิญค่ะพี่พัฒน์ค่ะ
ค่ะ ก็กลับสวัสดีนะคะพี่น้องทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะค่ะกาแฟมังคุดนะคะเป็นกาแฟที่ทางพี่น้องเกษตรกรของประเทศไทยของเราอะค่ะนะคะเนื่องจากว่ามีมังคุดเนี่ยค่ะค่อนข้างเยอะมากทีเดียวค่ะท่านนายกนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้นะคะก็คือเป็นเพื่อนของทางตัวพักเองนะคะที่อยู่ที่สงขลาที่หาดใหญ่นะคะก็มีความคิดที่ว่าอยากจะทำมังคุดเนี่ยค่ะนะคะในรูปแบบของกาแฟเพราะเนื่องจากว่ามังคุดเนี่ยค่ะผลผลิตปีนึงค่ะ ออกมากเลยอะค่ะนะคะผลผลิตเยอะมากเลยทีนี้ในส่วนผสมของตรงนี้นะคะเนื่องจากเป็นออร์แกนิกนะคะออร์แกนิก 100% ปราศจากเคมีค่ะ นะคะตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมีผงกาแฟอาริบาก้านะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวมังคุดซึ่งเป็นผลมังคุดทั้งลูกเลยนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีการ ผ่านกรรมวิธีนะคะส่วนผสมตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะดูแลสุขภาพไปในตัวด้วยนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะสามารถทานได้เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้นะคะคนที่ มีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นเป็นพวกมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจนะคะที่ยังติดในเรื่องของอยากทานกาแฟนะคะก็สามารถทานกาแฟตรงนี้ได้เพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ โดยตรงด้วยค่ะท่านนายก
แน่นอนค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ค่ะคุณฟ้าคะไหนๆเราก็ลอง test สักดูหน่อยดีไหมคะว่ากาแฟเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนอย่างไรเชิญค่ะ test หน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ test หน่อยนะคะขออนุญาตนะคะประชาชน ได้ชิมกาแฟ รสชาติของ
มังคุดค่ะ
มังคุดนะคะเป็นกาแฟที่ ผลิตจากมังคุดนะคะสดๆนะคะเป็นสินค้า ถือว่าเป็นโอท็อปของภาคใต้ของเราไหมคะ
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะพี่น้องชาวภาคใต้
ที่ พี่น้องชาวภาคใต้นะคะที่รวมตัวกันผลิตกาแฟตัวนี้ออกมาสู่ตลาดนะคะถือว่าตลาดที่ออกไปก็จะมีทั้ง มาเลเซียนะคะอินโดนีเซีย
ค่ะ
สิงคโปร์ฮ่องกงนะคะไทยเราก็บางส่วนส่วนใหญ่จะอยู่ภาคใต้จะเยอะนะคะกระจายไปต่างๆนายกเองก็จะขออนุญาตลอง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
test ดูว่ากาแฟมังคุดของเราอร่อยแค่ไหนคุณฟ้าค่ะโอเคไหมคะ
อร่อยมากค่ะ เข้มข้นแต่ว่าไม่แรง
ใช่ค่ะ
รสชาติของอาราบิ
นุ่มแล้ว
ซอฟ
ก้า
soft ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะถือว่าเป็นรสชาติกาแฟนะคะนายกเองก็ถือว่านะคะ
จะมีกลิ่นรสชาติของความเป็นมังคุดอยู่ค่ะ
สิ่งหนึ่ง ใช่มีความเป็นมังคุดอยู่แน่นอน นายกเองนะคะปกติเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มกาแฟค่ะคุณฟ้าขา
อ๋อค่ะ
วิธีการดื่มของนายกเองเนี่ยนอกเหนือจากผสมกับโปรตีน หรือไม่ก็เป็นนมจืดสไตล์ของนายกเพื่อให้
อ๋อ
soft ลงนายกเองก็ ไม่กล้ากินเยอะด้วยเหตุผลที่ว่าร่างกายเราเนี่ยจะไม่ชินกับการรับกาแฟเยอะแต่ถามว่ารสชาติเขาดีไหม
อ๋อ ค่ะ
กลิ่นมังคุด
ค่ะ
คือชิมปุ๊บรู้เลยว่ากลิ่นมังคุดแสดงว่าเขาตั้งใจผลิตมาให้เป็นกาแฟผลไม้
ใช่ค่ะ
ที่ดูแลสุขภาพให้กับคอกาแฟ
ใช่ค่ะ
นะคะนายกเองก็
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่ามังคุดในที่นี้เขาคัดมังคุดเกรด
ค่ะ
A เลยนะคะ
A บวก
แล้วก็ใช้ไปถึงตัวเมล็ดของมังคุดทุกอย่างเลยเพราะตัวเมล็ดเนี่ยค่ะมีประโยชน์มากมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเลย
อือฮึ
เยี่ยมมากค่ะอันนี้คือนายกบอกก่อนนะคะแต่รสชาติยืนยันว่าอร่อยแต่ถ้า
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
สำหรับนายกนะคะคุณฟ้าขา
ค่ะ
นายกมองว่าถ้าเขาเอาไปชงเป็นกาแฟเย็นนะผสมกับนมนะโอ้โหแบบนายกมองว่าเขาจะเหมาะมาก
เยี่ยมค่ะ รสชาติดีค่ะรสชาติดี
เพราะเขาใช้กาแฟเข้มข้น
ค่ะ เข้มข้นค่ะเข้มข้น
นี่ชิมแป๊บเดียวนายกรู้เลยเพราะว่า
เข้มข้นค่ะ
คนที่ไม่ดื่มกาแฟชิมปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่าเข้มข้น
ค่ะ
เพราะสไตล์นายกคือต้องผสมกับนมจืดกับคุณฟ้า
เนาะ ค่ะ
หรือไม่ก็
เข้ากันเลยค่ะ
โปรตีนนะคะหรือไม่ก็โปรตีนที่เอามาผสมกับกาแฟแล้วดื่มอันนี้คือฝากให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศได้รู้จักกาแฟมังคุดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ตีตลาดไปแล้วบางส่วนในภาคใต้ของเราแล้วก็นานาประเทศที่ใกล้เคียงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลาวนะคะที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามหรือประเทศในอาเซียนใกล้เคียงรวมถึงประเทศอื่นๆนะคะรวมถึงยุโรปด้วยที่ติดตามรวมถึงผู้อำนวยการของเราประจำชิคาโกด้วยนะคะที่ติดตามการถ่ายทอดสดของทางสมาคม
พม่าเมียนมา ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะกลับมาถึงเมืองไทยนะคะ คุณปรินดาจะรู้ว่ารสชาติของกาแฟผลไม้อร่อยแค่ไหนนะคะมาชิมกับนายกดูค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันในเมืองไทย
ค่ะ
แบรนด์ต่อไปแล้วคะคุณบัตรขานอกเหนือจากกาแฟที่เอามาฝากแฟนๆของสมาคมAPLITA
ค่ะเนื่องจากว่าเมืองไทยของเราอะค่ะค่อนข้างจะ
คืออะไรคะ
อืม
อากาศทั้งอากาศด้วยทั้งสภาพคือความร้อนนะคะทีนี้เราก็ได้ทำในเรื่องของตัว
SPS
Fresh Cream ค่ะท่านนายก
Fresh Cream SPF
ใช่ค่ะ
50 Sun Protection Factor นะคะ
ป้องกัน ถูกต้องค่ะป้องกันแสงแดด
ค่ะ
50%
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือถือว่าพี่เขาวันนั้นนายกก็
ก่อน
สูงมากค่ะสูงมาก
ประทับใจอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะแพคเกจจิ้งเขาเป็นสีชมพู
ถูกต้องค่ะ
นายกก็ ชอบสีชมพูเหมือนลูกสาวคนเล็ก
ค่ะ ค่ะสวย
ตัวนี้เนื้อละเอียด
นะคะ
ค่ะ
บางเบานะคะกันน้ำกันเหงื่อค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
กันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่มันด้วยใช่ไหม
ตัวนี้
ใช่ค่ะควบคุมความมันค่ะ
คะ ดีค่ะดีค่ะ
ผสมสารกันแดดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นายกขออนุญาตนิดนึงนะคะ นอกจากผสมสารกันแดดแล้ว เขาสามารถผสม foundation ลงในนี้ด้วยหรือเปล่าคะ ในนี้น่าจะมีส่วนของรองพื้นผสมอยู่ด้วยนิดนึงเนาะ
ค่ะ
น่าจะเป็นส่วนผสมของ foundation นายก จะขออนุญาต test นิดนึงค่ะเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
คือเกลี่ยปุ๊บรู้เลยว่าจริงๆแบรนด์นี้สะดุดตาตั้งแต่วันที่ออกสื่อกับทาง
ใช่ค่ะ
One MOU แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นายกเห็น packaging เขาสีชมพูนายกก็ชอบสีชมพู
เจ้าของใส่ใจในเรื่องของตัวแพ็กเกจมากท่านนายกจะเห็นว่า
<laughs> ใช่ ดูดีมาก
ใช่ค่ะ
ขึ้นแบรนด์แบบว่าห้างดังได้เลยค่ะ
ใช่เรารู้เลยนี่ไงผสม foundation
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จะมีการส่วนผสมของรองพื้นอ่อนๆนะคะ คุณฟ้าคะ
อืมค่ะ
คุณฟ้าต้องเอากลับไป test นะคะที่บ้าน
ค่ะได้เลยค่ะ
นะคะได้ test นี่ค่ะ นี่ความเนียนของเขา
เนื้อจะเกลี่ยแล้วก็จะซึมเข้า
ค่ะ
ความเนียนของเขา
จะไม่เป็นคราบ
อันนี้ ต้องยอมรับเขานะเพราะว่าแสดงว่าเขา
ค่ะ เกลี่ยซึมง่ายค่ะ
ผสมออกมาได้ดีมาก
ใช่ค่ะ
คือเราเห็นปุ๊บเรารู้เลย
คือโทษนะคะถ้าเป็นแบรนด์อื่นส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวอะค่ะท่านแต่ตอนนี้ท่านจะทำให้เข้ากับสีผิว
ใช่ อันนี้สีเนื้อ
สีเนื้อค่ะ
ของคนเอเชีย
สีเนื้อโดยตรงค่ะคุณ
ค่ะ
เลยใช่ค่ะ
ฟ้าค่ะ
ค่ะ
นี่สีเนื้อ เพราะฉะนั้นคุณฟ้าต้องลองไป test นะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ test ดู
ค่ะ
นั่นหมายความว่า Sun Protection Factor เราได้ไม่น้อยกว่า 50 บวกบวก
ใช่
ค่ะ
นะถือว่าเขาผสมสารกันแดดเนี่ยถือว่าสูงมาก
ค่ะ50
ตัวนี้
ปกติจะเป็น PA บวกแต่นี้3บวกเลยค่ะ
ถือว่าสูงมาก ถูกค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าดีมาก อันนี้คือฝากนะคะ
ค่ะ
สำหรับสาวๆนะคะที่ชอบกลุ่มครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ นายกมองว่าน่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่เขาทำ packaging มาสวยเหมือนกันนะคะ
สวยมาก
ดูดีสวยและดูแพง อันนี้นะคะ แกะออกมาปุ๊บถึงจะรู้ว่ามันสว่
ใช
ค่ะสวยค่ะสวย
ยและดูแพง เป็นหลอดสีแชมเปญด้วย นายกชอบสีโซนสีนี้
ค่ะพกพาง่ายด้วยค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือฝากประชาชนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สำหรับ
ตัวรถสีเหมือนสบู่
ใช่ค่ะ สีเดียวกัน
สีเดียวกัน
สีเดียวกันกับ soap เนี่ยเป็นเซตสีเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ดวงจะเป็นเนื้อคู่เห็นไหมคะ
โทนเดียว
ดวงจะเป็นเนื้อคู่เหมือน soap เพราะฉะนั้นสีแชมเปญสีเดียวกันแสดงว่า
ค่ะ
taste เรากับ taste เขานะเขาก็จะเป็นคนที่
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า ค่อนข้างเป็นบุคคลที่ทันสมัยพอสมควร เพราะว่า packaging ที่ใช้สีออก
ชมพูนูดๆหน่อยค่ะ
ชมพูโนต
ค่ะ
นายกจะชอบเรียกว่าสีแชมเปญ
ค่ะใช่
รถโก
แชมเปญ rose
รถโก
ใช่ค่ะ rose gold ใช่ชอบเรียกว่าสีแชมเปญเหมือน
gold ใช่
ค่ะ
ใส่นาฬิกาก็จะใส่
อ๋อ
สีหน้าปัดสีแชมเปญ
ค่ะสีโรสโกค่ะสวยค่ะสวยสวย
ชอบสีนี้ นั่นหมายความว่าคือเราก็จะเป็นแนวแนวนี้
อืม แนวผู้หญิง
แนวแนวผู้หญิงผู้หญิงหน่อยนะคะจะชอบโซนนี้
สวยงาม
ไม่ขาวก็หน้าปัดสีแชมเปญอันนี้คือสองอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ชอบอยู่สองสี เพราะฉะนั้นฝากประชาชนไว้สำหรับ Fresh Cream Sun Protection Factor 50 บวกบวกนะคะสำหรับครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ
ค่ะ
ให้ประชาชนได้เห็นการขึ้นทะเบียนสินค้าที่จะทยอยออกสู่ตลาดอาบูดาบีตะวันออกกลางนะคะสำหรับสินค้าล็อตแรกที่นายกโหลดทางเครื่องบินไปนะคะ จะเป็นการโหลดสินค้าตัวอย่าง เพื่อให้ผู้ประกอบการค้าส่ง หรือเซลล์ในแต่ละซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ละเมืองนะคะ ที่เข้ามาพบเราได้มีการ test สินค้าว่าสินค้าตัวนี้ท่านจะเอาไปลงซุปเปอร์มาร์เก็ตท่านหรือไม่นะคะ อันนี้คือหลักนายกเรียนก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปเจอแค่ผู้ประกอบการค้าส่ง แล้วส่งออกไปอีกประเทศที่ 3 อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มของผู้ค้าในซุปเปอร์มาร์เก็ตในแต่ละเมืองค่ะคุณฟ้าคะเขาก็จะมีเซลล์มาพบเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีเซลล์มีตัวแทนเลย
อืม ค่ะ
ตัวแทนเป็นเซลล์แล้วก็คุยภาษาอาหรับนายกก็ต้องใช้ล่ามนะคะ
อ๋อค่ะ
ใช้ล่ามแปลอีก
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของทางสถานทูตก็ต้องใช้ล่ามให้นายกเพราะนายกพูดภาษาอาหรับไม่เป็น
ใช่ค่ะ
นอกจากสลัมมาลายกุมนะคะที่ท่องอยู่ในใจตลอดว่าเจอผู้บริหารชาว ตะวันออกกลางท่องอยู่คำเดียวค่ะคุณฟ้าคะสลามอะลัยกุมนะคะเจอปุ๊บก็สลามอะลัยกุมเจอทีไรก็สลามอะลัยกุมเราพูดคำอื่นยังไม่เป็นอันอื่นค่อยว่ากันแล้วก็จะพยายามศึกษานะคะวันนี้นะคะความสนุกสนานของรายการนายกAPLITAคุยกับประชาชนนะคะ
เลยคือ
ดิฉันนางสาวอธิพิษกิจพรจีราภักดิ์นะคะนายกสมาคมเพื่อนรักนายกนะคะคุณฟ้าจากเดนมาร์กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณพัฒน์นะคะท่านเป็นผู้ประสานงานของสมาคมที่ท่านได้กรุณา
ใช่ค่ะ ค่ะพัชนิชาค่ะ
ให้เกียรตินะคะกับทางสมาคมAPLITAของเราวันนี้เรา3คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันในสคริปต์หน้านะคะสคริปต์หน้าแล้วก็สินค้าอะไรใหม่ๆจะเข้ามาอยู่ในตลาดโลกอีกครั้งหนึ่งเจอกันที่เมืองอาบูดาบีค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเจอกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ